ครับสวัสดีครับผมไม้ลำลูกกานะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณไอติมพริษฐ์นะครับเราก็ขอให้คุณไอติมพูดถึงชาวปทุมธานีนะครับ ฝากชาวปทุมธานีนะครับขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวปทุมธานีทุกคนนะครับก็ผมพริษฐ์ วัชรสินธุนะครับก็มาดูแลเรื่องนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับอย่างที่หลายคนน่าจะทราบนะครับพรรคก้าวไกลเราก็ต้องการจะสร้างประเทศที่การเมืองดีปากท้องดีและมีอนาคตสำหรับพี่น้องชาวปทุมธานีทุกคนนะครับผมเชื่อว่าการเมืองดีสำหรับพี่น้องชาวปทุมธานีเนี่ยอย่างน้อยขั้นพื้นฐานก็เป็นการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยที่เต็มไปนะครับในมุมหนึ่งการได้มีโอกาสเลือกตั้งผู้ว่าของจังหวัดตัวเองเป็นไปได้ไงว่าในฝั่งของกทมคนกทมได้เลือกผู้นำจังหวัดของตัวเองแต่พอข้ามมาที่ปทุมธานีห่างกันไม่กี่กิโลกลายเป็นว่าคนปทุมธานีไม่ได้มีโอกาสในการเลือกผู้นำหรือว่าผู้บริหารสูงสุดของจังหวัดเพราะฉะนั้นการเมืองดีสำหรับพี่น้องชาวปทุมธานี พรรคก้าวไกลจะทำให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าที่จังหวัดในส่วนของปากท้องดีนะครับเราก็ต้องการจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องชาวปทุมธานีทุกกลุ่มนะครับถ้าเป็น แรงงานนะครับที่รับค่าแรงอยู่เราก็จะปรับระบบค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับขึ้นทุกปีโดยอัตโนมัติทำให้ปีต่อปีไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าค่าแรงจะขึ้นหรือไม่นะครับแต่ว่าจะปรับขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจตามค่าครองชีพกับพี่น้องที่ทำการค้าขายนะครับสมมติเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับพรรคก้าวไกลเราก็มีนโยบายเรียกว่าหวยใบเสร็จนะครับถ้าเกิดว่าประชาชนซื้อของจากร้านค้ารายย่อยก็จะได้แถมหวยทั้งคนซื้อคนขายก็เป็นการเพิ่มแรงจูงใจให้ประชาชนตัดสินใจไปซื้อกับร้านค้ารายย่อยเป็นการเพิ่มแต้มต่อให้กับ SME ในการต่อสู้กับทุนใหญ่แล้วก็ท้าย
ตอนนี้ ชาวปทุมธานีจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางค่ารถแพงมากเพราะว่าไม่มีรถสาธารณะครับ
ครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับนอกจากการให้เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดแล้วเราจะกระจายงบประมาณให้ท้องถิ่นด้วยนะครับปัจจุบันประชาชนคนไทยเนี่ยเราจ่ายภาษี100 บาท 80 บาทไปที่ส่วนกลางและ 20 บาทที่มาที่ท้องถิ่นทุกแห่งทั่วประเทศแบ่งกันนะครับเราจะเปลี่ยนให้ใกล้เคียงกับครึ่งครึ่งมากเลยก็จะทำให้ทุกจังหวัดนั้นมีงบประมาณในการไปจัดทำบริการสาธารณะรวมถึงคนสาธารณะมากขึ้นนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายมีอนาคตนะครับแน่นอนจะมีอนาคตดีได้ต้องมีสุขภาพดีต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับทำให้เราแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่น PM2.5 นะครับแก้ไขปัญหาเรื่องโลกร้อนที่ปัจจุบันมันนำมาสู่น้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะครับพรรคก้าวไกลก็พร้อมจะไปลด ทั้งเรื่องของต้นตอฝุ่นทั้งในและนอกประเทศนะครับรวมถึง ลดเรื่องแหล่งผลิตก๊าซเรือนกระจกนะครับทุกแหล่งเลยนะครับเพื่อพยายามจะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมให้ได้เร็วที่สุดนะครับฟังดูผิวเผินเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงแล้วเนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างที่เราเห็นกันนะครับมันก็นำมาสู่ มลพิษทางอากาศนำมาสู่ฝุ่นที่กระทบสุขภาพเรานำมาสู่น้ำท่วมที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะครับก็การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตสำหรับพี่น้องชาวปทุมธานีทุกคนทั้งหมดที่พูดมา เกิดขึ้นไม่ได้นะครับหากเราไม่มีคนนี้นะครับเข้าไปเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวปทุมธานีโดยเฉพาะลำลูกกานะครับเข้าไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับคนปทุมธานีทุกคนนะครับก็ฝากทุกคนให้โอกาสนะครับคุณไมค์ประสิทธิ์นะครับเข้าไปเป็นตัวแทนของปทุมธานีในการสร้างประเทศที่การเมืองดีปากท้องดี
ขอบคุณมากเลยครับคุณ
ครับ